ตำรวจทางหลวงนครปฐมประชาสัมพันธ์ปิดถนนบรมราชชนนีขาออกกรุงเทพมหานคร ให้ใช้ช่องทางคู่ขนานตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม ถึงวันที่ 12 เมษายน 2566 โดยโครงการทางลอดศาลายา กิโลเมตรที่ 22 แยกดอนหวาย จะทำการปิดช่องทางหลักทุกช่องทางขาออกจากกรุงเทพมหานคร เลยเซ็นทรัลศาลายาประมาณ 500 เมตร เพื่อขุดอุโมงค์ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 เดือนเศษ โดยจะคืนผิวทางก่อนวันที่ 12 เมษายน 2566 รถที่วิ่งมาจะใช้ทางเบี่ยงบริเวณปั๊มน้ำมันบางจาก จากช่องทางเดินรถทั้งหมด 5 ช่องทาง เหลือ 2 ช่องทาง เริ่มการเบี่ยงการจราจรในวันที่ 19 มกราคม 2566 เวลา 22 นาฬิกา หลีกทางเลี่ยงการจราจรติดขัด 1. เข้าสาย 4 ใช้ถนนเพชรเกษม หรือเข้าถนนสาย 4 กลับรถใช้เส้นทางศาลายานครชัยศรี 2. เข้าสาย 5 ใช้ถนนเพชรเกษม หรือเข้าถนนสาย 5 กลับรถใช้เส้นทางศาลายานครชัยศรี 3. เข้าซอยบางเตย 2 เลยโลตัสศาลายา แล้วไปออกตรงแยกไร่ขิง ก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรี 4. เข้าซอยบางเตย 4 สะพานเกือกม้า แล้วไปออกตรงแยกไร่ขิง ก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรี